สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel นายทารอตพยากรณ์ by ครู A ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงของชาวราศีพฤษภและราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภและราศีพฤษภค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ เป็นการทำนายดวง สอง เดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปีค่ะ พฤศจิกาธันวา ซึ่งตอนนี้ก็ มากลางพฤศจิกาแล้วนะคะ อีกแค่เดือนครึ่งก็จะถึงสิ้นปีแล้วจะมีอะไรต้องระมัดระวังบ้างนะคะ ก่อนสิ้นปีนี้และจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในดวงของคนชาวราศีพฤษภและลัคนาราศีพฤษภกันบ้างนะคะ ผ่านการทำนายด้วยไพ่ทาโร่นะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของคุณพฤษภคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ที่จะทำให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอะไรต้องระมัดระวังบ้างนะคะ การระมัดระวังป้องกันย่อมง่ายกว่าและดีกว่าการที่จะต้องมาแก้ปัญหาแก้ไขนะคะ เอาละค่ะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ได้ส่งลงมายังดวงชะตาของชาวพฤษภและลัคนาราศีพฤษภได้ช่วยทำนายและบอกให้กับชาวพฤษภได้รู้ค่ะ ว่ามีอะไรต้องระมัดระวังบ้างก่อนสิ้นปีและมีอะไรดีๆเกิดขึ้นมาบ้างใน ดวงชะตาของชาวพฤษภก่อนสิ้นปีค่ะ สิบ เรื่องด้วยกันนะคะ จะขอไพ่ได้ช่วยทำนายให้ สิบ เรื่องด้วยกัน จะออกมาในเรื่องไหนบ้างนะคะ เรื่องแรกค่ะ สามใบ King of Swords ใบที่สอง Six of Cups และใบที่สาม Lovers สามใบนี้นะคะ ความหมายก็คือ ความหมายก็คือ ความรักของคุณจะเป็นตัวที่จะช่วยทำให้คุณได้ผ่านพ้นสิ่งร้ายๆนะคะ ไปได้ ความรักของคุณจะสดใสจะมั่นคง เพราะความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกัน ไม่ใช่การข่มกันหรือการที่จะเอารัดเอาเปรียบกัน ความรักของคุณจะต้อง เป็นความรักที่เกื้อกูลหนุนกันค่ะ แล้วจะทำให้ความรักของคุณนั้นมันมั่นคงยาวนาน ชาวพฤษภนะคะ ใครที่มีคู่นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเคยผ่านการมีคู่มาแล้ว คุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาหรือเคยหย่าร้างหรือเคยเลิกลากันมานะคะ แต่รักครั้งนี้จะเป็นรักที่เกิดขึ้นมาเพราะบทเรียนของคุณนะคะ ได้สอนให้คุณได้รู้ว่าถ้าคุณ เกื้อกูลคนที่คุณรักเห็นอกเห็นใจและช่วยเหลือพึ่งพากันนะคะ คุณจะมีความรักที่สดใสความรักที่มีความสุขและโรแมนติกค่ะ เรื่องที่สองค่ะ ไพ่แปดดาบ เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวัง Queen of Wands และ Nine of Nine of Swords นะคะ Nine of Swords สามใบนี้นะคะบอกว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆที่รายล้อมตัวคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาโรคภัยไข้เจ็บก็ตามหรือเป็นปัญหามืดแปดด้านที่คูหาทางออกก็ตามคุณจะสามารถฝ่าฟันและออกจากปัญหานั้นไปได้เพียงแต่ว่าอย่าใจร้อนต้องใจเย็นๆนะคะใครที่กำลังจะเกิดปัญหาหรือมีปัญหาเกิดขึ้นมาคุณต้องอาศัยประสบการณ์ความใจเย็นนะคะในการที่จะเอาตัวคุณผ่านพ้นจากปัญหามืดแปดด้านหรือถ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะคะคุณก็ต้อง ค่อยๆรักษาไปอย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะคะเพราะการใจร้อนวู่วามจะทำให้คุณไม่สามารถที่จะออกจากปัญหาได้ง่ายๆนะคะดังนั้นมีแนวโน้มว่าจะต้องใช้ความระมัดระวังนะคะใช้ความถี่ถ้วนนะคะและอดทนนะคะในการที่จะแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ ต่อไปค่ะเรื่องที่สาม สองไม้เท้า ห้าเหรียญ และสิบเหรียญ ค่ะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ ต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศนะคะหรืองานที่มี partner มีหุ้นส่วนนะคะ คุณจะมีปัญหาเรื่องของการเงินจะติดติดขัดขัดนะคะแต่คุณจะผ่านไปได้ค่ะจากนั้นนะคะ สุดท้ายคุณจะสามารถที่จะทำเงินหรือมีรายได้นะคะหรือมีกำไรจากธุรกิจแต่คุณจะประสบกับอุปสรรคก่อนนะคะมันจะมีปัญหาธุรกิจเกิดขึ้นค่ะนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการเงินอาจจะติดขัดแล้วหลังจากนั้นอาจจะมีคนมาช่วยนะคะหรือว่าหุ้นส่วนมาลงมาลงทุนเพิ่มนะคะหรือได้รับทุนเพิ่มหรือมีการกู้ยืมเงินจากแบงค์นะคะแล้วได้ทุนมาเพิ่มดังนั้นธุรกิจการงานของคุณนะคะจะผ่านพ้นอุปสรรคและ ความติดขัดทางด้านการเงินได้ค่ะรวมถึงการงานด้วยนะคะมนุษย์เงินเดือนด้วยเหมือนกันนะคะคุณไม่ว่าคุณจะเป็นมนุษย์เงินเดือนเงินเดือนเงินเดือนหรือว่า มีธุรกิจนะคะคุณจะติดขัดค่ะติดขัดทางด้านการเงินแต่คุณจะออกจากปัญหาได้นะคะสุดท้ายแล้วปัญหาทางด้านการเงินที่เกิดขึ้นมาจะสามารถแก้ไขได้มีเงินเข้ามานะคะในตอนท้ายค่ะต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่ The Magician The Hangman และไพ่เก้าถ้วยนะคะ เอาล่ะ คุณเป็นคนที่มีสัญชาตญาณนะ เวลาที่คุณคิดแก้ปัญหาหรือว่าจะเลือกหรือจะทำอะไรจะตัดสินใจอะไรก็ขอให้ใช้สัญชาตญาณของตัวเองค่ะ คุณเป็นผู้หยั่งรู้ดินฟ้า หมายความว่าคุณมีสัมผัสที่หกหรือมีสัญชาตญาณให้ฟังเสียงหัวใจของตัวเองนะนะคะ เสียงในหัวเสียงหัวใจของคุณนะคะ จะช่วยพาคุณให้ผ่านพ้นความทุกข์ยากความทุกข์ใจนะคะ ความที่คุณต้องอดทนกับเรื่อง ทนทุกข์บางสิ่งบางอย่างนะคะ ความเจ็บปวด ความ ระทมใจนะคะ คุณจะพบกับความสุขได้ค่ะนะคะ โดยเฉพาะปัญหาในเรื่องของเอ่อคู่ครองปัญหาความรัก ปัญหาการนอกใจนะคะ ความที่คุณน่ะเป็นคนที่มีสัญชาตญาณมีสัมผัสที่หกนะคะ คุณฟังเสียงในหัวเสียงหัวใจของคุณในการที่จะออกจากปัญหาสุดท้ายแล้ว คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องของรักสามเศร้า เรื่องของการนอกใจ เรื่องของการไปมีกิ๊ก หรือเรื่องของการที่คุณไม่มีความสุขในเรื่องของคู่ครองความรักได้นะคะ ความทุกข์ทนที่คุณกำลังเผชิญอยู่จะถูกแก้ไขได้ เพราะสัญชาตญาณของคุณนะคะ ฟังเสียงในหัวใจของตัวเอง ฟังเสียงในหัวของตัวเองนะคะ ว่าคุณจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ได้อย่างไร ให้เชื่อตัวเอง เชื่อความรู้สึกของตัวเองค่ะ นั่นคือการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ห้าไม้เท้า The Sun และ Page of Cups นะคะ ใครที่กำลังเผชิญปัญหานะคะ ในเรื่องของความขัดแย้ง ความวุ่นวาย การแข่งขันนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นสร้างความเหนื่อยยากลำบากใจให้กับคุณนะคะ ชีวิตคุณเหนื่อยมากๆเลยที่จะต้องต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหาความขัดแย้งในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ คุณจะพบกับทางออกและคุณจะกลายเป็นคนที่มีความสุขนะคะ ดังนั้นอดทนอีกสักนิดนึงนะคะ ใครที่กำลังมีปัญหาหรือว่ากำลังเผชิญกับความวุ่นวายอยู่ในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานความรักหรือสุขภาพใดๆก็ตามนะคะ คุณจะพบกับทางออกแสงสว่างพบกับความสำเร็จและความสุขนะคะ แล้วคุณก็จะกลับมาแช่มชื่นสดชื่นนะคะ มีชีวิตที่สดใสเหมือนเด็กอายุ สิบสี่ ได้อีกครั้งค่ะอดทนเข้าไว้นะคะ ทุกปัญหามีทางออกค่ะ เพียงแค่อดทนอยู่กับมันให้ได้ แล้วปัญหานั้นก็จะผ่านพ้นไปนะคะ ในทุกๆเรื่องค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นกฎไตรลักษณ์นะคะ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไม่ว่าทุกข์หรือสุข มันจะอยู่กับเราเพียงแค่ระยะหนึ่งนะคะ เกิดขึ้นแล้วมันก็จะอยู่กับเราระยะหนึ่ง แล้วมันก็จะจากไป มันก็จะจบไปนะคะ ขอเพียงอดทนอยู่กับมันให้ได้เท่านั้นเองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปข้อที่หกค่ะ ข้อที่หก ไพ่พระค่ะ The Hierophant นะคะ ไพ่ Death โอ้ ไพ่ร้ายมาแล้วนะคะ และไพ่ The Strength นะคะ เอาละค่ะ ไพ่พระเกิดขึ้นมา หมายความว่าคุณมีบุญนะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คุณมีของดีอยู่กับตัว อะไรก็ตามที่เข้ามานะคะ ไม่ว่าเป็นศัตรูภัยพาน หรือเคราะห์ต่างๆ จะทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ คุณจะจบ สิ้นปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ปัญหานั้นกำลังจะจบแล้วค่ะ ซึ่งมันจะทำให้คุณแกร่งนะคะ มันจะทำให้คุณเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ การจบสิ้นของปัญหา ถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องของคู่ครองคนรัก คุณอาจจะเลิกกันค่ะ คุณอาจจะตัดสินใจ move on ได้ แล้วคุณก็จะกลับมาสตรองเข้มแข็งได้อีกครั้ง เพราะคุณได้ผ่านเรื่องราวร้ายๆ ประสบการณ์ร้ายๆสอนให้คุณเข้มแข็งนะคะ ถ้าคุณกำลังประสบปัญหาในเรื่องของหนี้สินนะคะ รกรุงรังต่างๆนะคะ คุณจะผ่านพ้นปัญหานี้ไปได้นะคะ ด้วยอะไร ด้วยบุญบารมีของคุณนะคะ ด้วยบุญเก่าของคุณ แล้วคุณก็จะกลับมาเข้มแข็งได้อีกครั้งหนึ่ง และจากประสบการณ์นี้นะคะ จะช่วยทำให้คุณเนี่ยได้เรียนรู้ว่าการเป็นหนี้เป็นสินนั้นมันทุกข์ลำบากแค่ไหน ต่อไปคุณจะไม่ให้ชีวิตของคุณได้พลั้งพลาดตกไปอยู่ในสภาวะที่อัตคัดยากจนเงินทองติดขัดในเรื่องเงินทองอีกครั้งหนึ่ง คุณจะฉลาดขึ้น คุณจะเข้มแข็งขึ้น การใช้ชีวิตของคุณจะระมัดระวังและสตรองมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เรื่องที่เจ็ด The High Priestess ไพ่ราชินีพระจันทร์ The Empress และไพ่การแต่งงาน สิบ ถ้วยนะคะ โอ้ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ใครที่กำลังตกอยู่ในสภาวะรักซ้อน รักสามเศร้านะคะ การเป็นโลกใบที่สองนะคะ คุณกำลังจะพบกับทางออกค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่เกิดขึ้นนะคะ คุณกำลังจะพบกับทางออก และคุณกำลังจะมีความสุขค่ะนะคะ บางคนอาจจะได้แต่งงานนะคะ บางคนก็จะพบกับความสุขนะคะ แฟนที่เคยไปมีคนอื่น มีรักซ้อนกลับมานะคะ รู้สึกผิดนะคะ รู้สึกผิดแล้วกลับมา แล้วกลับมามีครอบครัวที่อบอุ่นได้อีกครั้ง บางคนนะคะ เคยมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคาราคาซังนะคะ อาจจะถึงเวลาแล้วที่จะมีการตัดสินใจเลือก แล้วสุดท้ายเขาเลือกคุณค่ะนะคะ เขาเลือกคุณ คุณคือราชินี คุณคือจักรพรรดินีใน The Kingdom ของเขา ใน ใน ในชีวิตของเขานะคะ ในอาณาจักรของเขา ดังนั้น ครอบครัวของคุณจะกลับมาเป็นคู่ครองคนรัก เป็นครอบครัวที่มีความสุขได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ จากสภาวะที่มีรักซ้อนนะคะ แฟนเก็บหรือเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน โลกใบที่สอง มันจะกระจ่างขึ้น มันจะชัดเจนขึ้น และพบกับความสุขในที่สุดค่ะ ต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ ต่อไปเป็นแปดละค่ะ ข้อแปด ไพ่แปดไม้เท้า Queen of Swords และไพ่ห้าถ้วย เอ่อ ในเรื่องของการงาน ใครที่กำลังจะขยับขยายธุรกิจการงานนะคะ คงต้อง ชะลา เออ ไม่ใช่ชะลาสิ ชะลอสักนิดนึงนะคะ เพราะคุณอาจจะมี ติดขัดนะคะ ธุรกิจการงานความก้าวหน้า ความเจริญรุ่งเรืองที่ไปได้ด้วยดี มันจะเกิดอุปสรรคขึ้นมาติดติดขัดขัด แล้วทำให้คุณต้องหยุดชะงัก หรือทำให้คุณต้องสูญเสีย หรือทำให้คุณจะต้องเสียอกเสียใจผิดหวังนะคะ ต้องพยายามที่จะประคับประคองธุรกิจแล้วก็ทำอกทำใจเอาไว้ด้วยนะคะ คอยแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆ อย่าท้อถอยนะคะ สู้ไปค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะ ผิดหวัง ถึงแม้ว่ามันจะได้ผลลัพธ์ออกมาไม่ค่อยดีนะคะ แต่คุณก็จะต้องอดทนและสู้กับปัญหาต่างๆ เพื่อประคับประคองธุรกิจให้ไปได้ต่อ ให้ไปต่อได้นั่นเองนะคะ ความเจริญก้าวหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานก็ดีนะคะ บางทีคุณอาจจะหวังตำแหน่งเนาะ หวังตำแหน่งว่าเออสิ้นปีนี้คงจะได้ตำแหน่งที่ดีขึ้น ได้ผลการประเมินที่ดี ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่คุณอาจจะเจอต่อนะ คุณอาจจะได้รับการประเมินที่ไม่ไม่ไม่สูงเท่ากับที่คุณตั้งใจอะ แล้วคุณก็จะผิดหวังกับสิ่งที่คุณคาดหวังในตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ ต้อง เอ่อเตรียมอกเตรียมใจนะคะ ไว้สักนิดนึง แล้วก็คอยที่จะแก้ปัญหา บางทีมันอาจจะมีอะไรที่คอยแก้ปัญหาได้ก่อนที่ ผลมันจะเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ Page of Pentacles ไพ่สามถ้วย ไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ ข้อแปดนี้นะคะ ความสำเร็จมาแล้วค่ะนะคะ การเงินนะคะ การเงิน ความสัมพันธ์กับคนอื่นๆ และโอกาส ดังนั้นงานนะคะ ใครที่ตกงานจะได้งาน ใครที่กำลังรอคอยโอกาสดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตาม คุณจะได้รับโอกาสนั้น ใครที่กำลังรอคอยข่าวดีนะคะ ว่าเอ๊ะโครงการที่เราขายไปนั้น ที่เสนอขายให้กับลูกค้านั้น จะผ่านไหม โปรเจกต์ที่เราเสนอให้กับลูกค้านั้น จะผ่านไหม คุณมีโอกาสดีๆค่ะ เงินจะเข้ามือ คุณจะหาเงินง่าย หาเงินคล่องเงินเข้ามือมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วคุณก็จะมีความสุขมากนะคะ เอาเป็นว่าสามใบนี้คือพลังงานที่ดีแบบบวกๆเลยนะคะ ว่าการเงินโอกาสและความสุขมาหาคุณแล้ว คุณจะมีเงินมากขึ้น คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต และคุณจะมีความสุขค่ะ ข้อที่เก้า สองดาบ The Chariot และไพ่ The Moon ค่ะ ใครที่ มีแฟนอยู่ทางไกลนะคะ คุณอาจจะต้องเหนื่อยกับความสัมพันธ์ long distance relationship และคุณก็จะรู้สึกว่ามันเศร้าจังเลยอ่ะ มันทุกข์จังเลยกับการที่จะต้องมีความสัมพันธ์อยู่ทางไกลนะคะ คนไกลที่คุณรักนะคะ คุณพยายามที่จะ work hard คุณพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ แต่คุณรู้สึกเหนื่อยล้าเหลือเกิน เหมือนคุณทำงานอยู่คนเดียว เหมือนคุณกระตือรือร้นในความสัมพันธ์ในการติดต่อในการที่จะเชื่อมโยงกับเขา ซึ่งอยู่คนไกลนั้นน่ะเหลือเกิน แล้วคุณจะเศร้าสร้อยนะคะ หรืออีกในหนึ่งแปลว่าคุณจะพบกับการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง แล้วทำให้คุณเนี่ยจะต้องเหนื่อยและเศร้ากับสิ่งนั้นๆนะคะ การ การตัดสินใจของคุณนะคะ มันทำให้คุณต้องทำงานหนัก หรือคุณต้องเหนื่อยมากขึ้นนะคะ กับสิ่งสิ่งนั้นแล้วทำให้คุณรู้สึกเศร้าสร้อยเหลือเกิน ต่อไปค่ะ อันนี้เท่าไหร่แล้ว หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ ข้อสิบนะคะ ข้อสิบสุดท้ายค่ะ ไพ่เด็กถือไม้เท้า ไพ่ King of Cups และไพ่ Page of Swords โอ้ มีแต่ไพ่คนทั้งนั้นเลย เอาล่ะ ต่อสู้ต่อไปนะคะ เป็นไพ่ที่ ทำนายเพื่อที่จะให้กำลังใจกับคุณว่าชีวิตคือการต่อสู้ ศัตรูคือยาชูกำลัง ทุกปัญหาที่คุณได้เรียนรู้ คุณจะได้อะไรจากมัน จากทุกปัญหาทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วคุณได้เรียนรู้จากมัน จากนั้นคุณจะเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น แล้วคุณจะใช้ชีวิตได้แบบชิลๆสบายๆ เพราะคุณก็จะคิดว่าเรื่องยากกว่านี้ฉันก็ผ่านมาแล้ว ดังนั้นไพ่ได้ให้กำลังใจกับคุณว่าเรียนรู้และมีความสุขไปกับมัน จากนั้นคุณจะฝ่าฟันอุปสรรคและปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณไปได้แบบสบายๆนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ก็ครบแล้วนะคะสำหรับ สิบ เรื่องนะคะ มีทั้งเรื่องที่ต้องระมัดระวังและเรื่องของข่าวดีสิ่งดีๆต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในดวงชะตาของชาวพฤษภและลัคนาราศีพฤษภนะคะ ในก่อนสิ้นปี หกสี่ นี้นะคะ การทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายแบบโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใคร บางเรื่องใน สิบ เรื่องนี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณ หรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ แต่ถ้าหากใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูนะคะ ก็แอดไลน์มาค่ะ ทิ้งลิงก์ไลน์นะคะและ ไอ ดี ไลน์ ไว้ที่ description ใต้โพสต์นี้เรียบร้อยแล้ว โปรโควิดนะคะ ดูไพ่ทาโร่เพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาท ยังอยู่ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ถ้าสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณเองก็แอดไลน์กันเข้ามาค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมค่ะนะคะ ที่ให้กำลังใจกันมา ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็ขอบคุณล่วงหน้าหากคุณจะกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะมารับพลังงานบวก การทำนายไพ่ทาโร่จากดิฉัน kru.A ปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ในคราวหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ